เมื่อวานคุณอนุทินไปที่โคราช
ค่ะ
หาเสียงจังหวะตอนกลับเนี่ยนักข่าวก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องคดีฮั้วสวคุณอนุทินพูดว่ายังไงบ้าง
คุณอนุทินนะคะก็แสดงความยินดีที่คุณภูมิธรรมแล้วก็คุณทวีพ้นจากข้อกล่าวหาค่ะแล้วก็ยืนยันนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เกี่ยวข้องกับคดีฮั้วสวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
ท่านนายกขอนิดนึงค่ะ เรื่องเดียวสั้นๆ นั่งเลยเราก็ได้เดี๋ยวถามนิดเดียว เรื่องไอ้เนี่ยเรื่องหัวหัวสวที่เพิ่งจบไปที่ที่คุณภูมิธรรมแล้วก็คุณทวีก็หลุดพ้นจากคดีที่ถูกว่าไปหัวตอนนี้ค่ะ
ดีแล้วไงก็เป็นไปตาม คำพิพากษา
ค่ะ แต่คนก็มองแต่คนก็พุ่งเป้าไปที่ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยว่าอนาคตจะมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวอะไรกับพรรคภูมิใจ
คือหมายความว่าพุ่งเป้ามาที่พรรคภูมิใจไทยว่ามีส่วนเกี่ยวโยงในต่อไปในอนาคตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูออร์แกนิกหรือว่านายกอนุทินนะครับแสดงความยินดีกับคุณภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวีหลังศาลบอกว่าไม่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องคดีแทรกแซงฮั้วสว
ค่ะ คือคุณอนุทินนะคะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีค่ะและทุกอย่างเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลแล้วก็ยืนยันเสียงแข็งเลยนะคะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวตามที่มีการตั้งข้อสังเกตค่ะนอกจากนี้นะคะนายกอนุทินก็มีการตอบคำถามสื่อค่ะเกี่ยวกับประเด็นการพุ่งเป้าว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะมีปัญหาในอนาคตจากคดีนี้หรือไม่โดยคุณอนุทินนะคะก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกันแล้วก็ย้อนถามกลับค่ะบอกว่าเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยอย่างไรยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวโยงแล้วก็ดีใจกับผู้ที่พ้นผิดด้วยค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่โคราชนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปย้ำเกี่ยวกับเรื่องมติกันหน่อยว่าทั้งคู่รอดด้วยมติเท่าไหร่กันบ้าง
ศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีมติเสียงข้างมากค่ะวินิจฉัยให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องพ้นข้อกล่าวหาหลังจากก่อนหน้านี้ถูก เก้าสิบสอง สวร้องว่าใช้ ดี เอส ไอ แทรกแซงการตรวจสอบคดีฮั้วสวค่ะโดยมตินะคะตามภาพในส่วนของคุณภูมิธรรมศาลมีมติ แปดต่อหนึ่ง และ เจ็ดต่อสอง เรื่องของความซื่อสัตย์และไม่ผิดจริยธรรมค่ะขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะก็รอดปมความซื่อสัตย์ เจ็ดต่อสอง และ สี่ เอ่อ ห้าต่อสี่ ค่ะประเด็นจริยธรรมแต่ว่า ห้าต่อสี่ เนี่ยก็ค่อนข้างเฉียดฉิวนะคะท้ายที่สุดก็ส่งผลให้ทั้งคุณภูมิธรรมและคุณทวีไม่ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองในอนาคตค่ะ
อ่ะคราวนี้ไปสรุปความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องคดีฮั้วสวตอนนี้คดีหลักๆสำนวนเนี่ยจะอยู่ที่สองหน่วยงาน
ค่ะ
หนึ่ง กกต.และสอง ดี เอส ไอ เดี๋ยวไปสรุปที่กกต.ก่อน
ไปที่กกต.นะคะทางด้านคณะกรรมการสืบสวนชุดที่ ยี่สิบหก ค่ะมีมติเสนอให้ดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดประมาณ สอง ร้อยยี่สิบเก้า คนประกอบด้วย สวตัวจริง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนค่ะ กรรมการบริหารพรรคการเมืองและเครือข่ายอีก เก้าสิบเอ็ด คน ฐานความผิดกระทำการตามพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสวมาตรา เจ็ดสิบหก ห้ามพรรคการเมืองช่วยผู้สมัครให้ได้รับเลือก หากกกต.เห็นชอบตามสำนวนนี้ อาจจะนำไปสู่การร้องยุบพรรคต่อศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตค่ะ
คราวนี้คดีในส่วนของ ดี เอส ไอ เขาจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องข้อหาอ้างยี่และฟอกเงิน
คือในคดี ดี เอส ไอ นะคะ ล่าสุดก็มีการสรุปสำนวนคดีพิเศษที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หลังจากมีการสอบสวนนานกว่า เก้า เดือน โดยพบความเชื่อมโยงทางการเงินใน สี่สิบห้า จังหวัด แล้วก็มีการส่งฟ้องล็อตแรกจำนวน แปด ราย ต่ออัยการคดีพิเศษค่ะ แปด รายนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสวตัวจริง สอง รายค่ะ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมไปถึง หก เครือข่ายการเมือง มีทั้งอดีตผู้สมัครสสและนักการเมืองท้องถิ่น หลังจากพบหลักฐานการโอนเงินผิดปกติทั้งก่อนหน้าและหลังเลือกสวแบบต่างตอบแทน ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธนะคะ แต่ ดี เอส ไอ ก็ยืนยันว่าคำชี้แจงหักล้างหลักฐานไม่ได้ จึงมีการสั่งฟ้องฐานสมคบกันฟอกเงินและอั้งยี่ค่ะ